Same.
Because everyone was like, "Oh, go there." I was like, "They're $80."
Cool.
มีเมียลืม snap card.
I don't know what that means.
What did she say?
But
Me forgot Snapper card.
Lord may.
นั่นจะเป็นมหาวิทยาลัย
Mm-hmm.
จ้ะมหาวิทยาลัยวิกตอเรีย อันนั้นก็จะเป็นสถานีรถไฟ station
Thank you. She's the ride.
Welcome.
Where?
You.
Have a good time and fun and <laughs> Bye bye, darling.
Bye. Thanks. Okay.
Bye.
Bye มีเมียไปแล้วจ้ะน้องจะไปซูเปอร์ต่อค่ะเนี่ยเออคนได้หรือยัง พอแล้ว เออ โอเคเนี่ยขอบคุณครับ เอานมไปเก็บให้มามีขอแพนเค้กตอนเช้าจ้ะ อ่ะอันนึงเนาะมันเอาอันนี้ใช่ไหมโอเค ไป ชิมดูที่ว่ามันอร่อยไหม เช็ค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 แรงๆหน่อย ทำได้ไหม I think พอแล้วลูก เออ อันนี้โชว์พี่ๆป้าๆนะดูซิคืออะไร อันนี้คืออะไร
Pure Canadian maple syrup.
อืม
อันนี้จะชอบกับใส่กับแพนเค้กที่นั่น
หวานหวานใช่ไหม หวานนิดหน่อย
วันนิดเดียว
อืม พอแล้วครับโอเคนะวันนี้จะไปทำแพนเค้กต่อ
อืมอืม
แพนเค้กตอนเช้า หนังสือพิมพ์อากาศดีๆ กับ อากาศหนาวๆจากข้างนอกอากาศหนาวหนาวเย็นๆจ้ะ เป็นยังไงแพนเค้ก
อืมก็
อร่อยใช่ไหมหันหน้ามาหน่อย
อร่อยครับ
ตอนนี้ได้เวลาจะออกจากบ้านแล้ว จะไปโรงพยาบาลจ้ะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:12 นาที เตรียมตัว จัดกระเป๋า บอกจูเลียบอกโทมัสแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะไปบอกอีก เจอกันอีก 3-4 วันจ้ะเดี๋ยวก็กลับ เจอกันโรงพยาบาลเด้อ <laughs> บายตอนนี้อยู่ในห้องพัก เตรียมตัว เปลี่ยนเสื้อผ้า เอา ใส่ ทุกอย่างเรียบร้อยมีชื่อ ทำทุกอย่างเรียบร้อยมีผ้าห่ม ผ้าห่มมันนี่อุ่นๆจ้ะผ้าห่ม ข้างในอุ่นมาก อุ่นจนร้อนค่ะแล้วก็จะมีที่นี่ หลังจากนั้น เขาก็จะเอาน้องไป ห้องผ่าตัดจ้ะ หลังจากนั้นพอผ่าตัดเสร็จน้องก็จะไปอยู่ในห้อง ICU 1 วัน เพราะว่าเลือดน้อง มันต่ำกว่าคนปกติทั่วไป เขาก็เลยเป็นห่วงเขาก็เลยจะให้ อยู่ในห้อง ICU 1 คืนจ้ะ หลังจากนั้นเราจะไม่มาที่นี่เราจะขึ้นข้างบนมันจะมีห้องพัก สำหรับ คนพักฟื้นหลังจากการผ่าตัดเสร็จจะอยู่ข้างบน แต่อันนี้จะเป็นห้องเตรียม ใช่ไหมอ้วน
อืม
ทีนี้จะเป็นห้องเตรียมสำหรับไปผ่าตัด ผ่าตัดไม่ไกลจ้ะ แป๊บเดียวก็ถึง สามีจะไปด้วยแต่ว่าไม่ได้เข้าห้องผ่าตัดด้วย การผ่าตัดของน้องจะอยู่3 ชั่วโมงกว่า คนปกติทั่วไปเขาใช้2 ชั่วโมงแต่ของน้องนานกว่าเพราะว่า ของน้องมันมีปัญหา มันยาก จ้ะ น้องคุยกันกับหมอแล้วเรียบร้อยแล้วถามว่า สะดวกไหม ก็ยังกลัวอยู่จ้ะ <laughs> แต่ว่าน้องก็อยากทำมันเสร็จเนาะ มีอันนี้ด้วย นี่จ้ะผ่าตัดที่ไหนเขาจะหมอจะฉีดตรงนี้ให้
อันนี้ชื่ออันนี้
อันนี้จะเป็นลายเซ็นของหมอ
Yeah.
ลายเซ็นของหมอจ้ะ อันนี้ก็จะผ่าแถวๆนี้จ้ะเปลี่ยนแถวๆนี้เนาะ นั่นแหละน้องให้ดูเฉยๆ แต่ขาข้างนี้ ทำเสร็จแล้วแต่ว่าน้องกลับไปเมืองไทยน้องจะไปเลเซอร์ออกนิดนึงจ้ะเพราะว่า
เขาบอกว่าที่นี่ก็ได้
ที่นี่ก็ได้ใช่ไหมอ๋อที่นี่ก็มีใช่ไหม
อืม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 
บางทีที่นี่ก็ได้จ้ะน้องจะมาเลเซอร์ออก
Yep. Oh, yeah.
น้องไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ว่าอยากเลเซอร์ออกถ้ามันไม่แพงถ้าประกันเราคลุมนะถ้าบอกว่าอ๋อถ้าประกันได้น้องจะมาทำ ไม่จำเป็นต้องรอกลับเมืองไทยทำที่นี่ได้เลยแต่ว่าต้องรอให้มันเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดก่อนถึงจะเลเซอร์ออกจ้ะ เรามีประกันเราต้องใช้ให้มันคุ้ม <laughs> นะจ๊ะเนาะ อันนี้คือโรงพยาบาลเดิมที่น้องเคยมาตั้งแต่ครั้งแรก แต่ว่าน้องไม่ได้ถ่ายทำให้ดูเพราะมันมืดมันมืดจ้ะเพราะว่าน้องมาถึงที่นี่กี่โมงฮะ
6 โมง
6 โมงจ้ะ 6 โมงกว่านี่แหละ
4 โมงครึ่ง
เดี๋ยวพยาบาลเขาก็มาเอาน้องไปแล้ว เดี๋ยวน้องอาจจะไม่ได้ทำวิดีโอให้ดูนะคะนี่แหละห้องก็จะเป็นประมาณนี้แหละ มีทีวี มันถามว่า สวยเหมือนกับ โรงพยาบาลเอกชนที่อยู่เมืองไทยหรือเปล่ามันไม่สวยเหมือนกับ โรงพยาบาล เมืองไทยจ้ะไม่ได้สวยขนาดนั้นแต่ว่าเขากำลังสร้างใหม่อยู่อีกอันหนึ่งพยาบาลเพิ่งเข้ามาจ้ะเมื่อกี้ น้องจะบอกว่าอะไรนะโรงพยาบาลไม่ได้สวยเหมือนกับ โรงพยาบาลเอกชนที่เมืองไทย แต่ว่าเขากำลังทำใหม่อันนี้มันเก่านิดหน่อยจ้ะแต่ว่าคนที่นี่ดูแลดีแล้วก็ จะมีห้องส่วนตัวมีอะไรให้เราสะดวกมากขึ้นจ้ะ เนาะเขาจะทำใหม่จะอยู่ข้างหน้า ทางรถทางเข้าเลยจะอีจิ จะอยู่อีกฝั่งทางนึง อันนี้จะเป็น อันเก่านิดหน่อยแล้วก็อีกฝั่งตรงนึงที่น้องไปเอ็กซเรย์เดี๋ยวถ้าน้องมีเวลาน้องจะทำให้ดู อันนั้นก็ใหม่สวยจ้ะถ้าทำใหม่มันจะสวยแต่ว่าที่นี่โอเคจ้ะ แต่ว่ามันเงียบนิดนึงเนาะมันไม่กว้างเหมือนกับ ของเมืองไทยบ้านเรา ของเมืองไทยบ้านเราเสียเงินเยอะที่นี่ก็เยอะเหมือนกันจ้ะแต่ว่า ห้องก็ประมาณนี้แหละ จ้ะ อือฮึโอเคนะคะเดี๋ยวเจอกัน ขอ ไปรักษาขาให้มันเรียบร้อยก่อน บาย เสียงไม่มีค่ะ ตอนนี้ออกมาจาก Operation แล้ว อยู่ในห้อง ICU จ้า มาดู จ้า อันนี้จะเป็น pumpkin soup อันนี้จะเป็นเค้กสลัด นี่คือห้อง ICU นะคะหลังจากนั้นน้องจะเปลี่ยนเตียง คิดว่านะเปลี่ยนจากเตียงนี้ไปเป็นเตียงนั้นจ้ะ เดินฝึกเดิน พยาบาลจะเยอะจ้ะห้อง ICU คนจะเดินผ่านไปผ่านมาเนาะ ไม่รู้เขาจะทำยังไงนะเนี่ย อันนี้จะเป็นอาหารตอนกลางคืนจากคุสคุสกับไก่สลัด แล้วก็จะมีเค้กชิ้นหนึ่งเล็กๆ ก็จะมีขนมปัง อันนี้จะเป็นไอศครีมจ้ะ น้องสั่งไอศครีม อันนี้จะเป็นสิ่งที่เราออเดอร์เอาจ้ะว่าเราอยากกินอะไร เขาก็จะมีใบให้เราเขียน ขีดขีดเขียนเขียนไป เขาก็จะเอามาให้เรา ตอนนี้น้องก็ยังอยู่ในห้อง ICU จ้ะ I move.
Right, we're out of here.
Bye bye. จะขึ้น
Are you using the other elevator?
Yeah, we'll go that one. It'll be warmer because the other one will be cold. Where's the drum roll?
ออกจากห้อง ICU หลังจากนั้นเขาจะพาขึ้นไปห้องพัก
Yeah, well, anyway, I'll be back.
Okay.
All right.
อันนี้เป็นอาหารเที่ยงค่ะ อันนี้จะเป็นซุป ประมาณนี้เราสั่ง อันนี้สิ่งที่เราสั่งจ้ะ เขาก็จะเอามาให้เราแบบนี้ อากาศบดีจ้ะมื้อนี้ อากาศฝนตกข้างนอกจ้ะ อันนี้เป็นอาหารสำหรับอาหารค่ำอาหารอะไรเนาะเนี่ยอันนี้มีน้ำสลัดจ้ะ น้องสั่งไอศครีม น้องอยากกินไอศครีม
Hi. You want me to turn on the light?
Okay, yeah, thanks.
พยาบาลเขามาเปิดไฟให้จ้ะเมื่อกี้ แล้วก็จะมีเมนทอส ต้องสั่ง โอ้ น่าอร่อยจังเลยจ้ะเฮ้ย อร่อยนะ ร้อนๆอยู่เลยจ้ะ แล้วก็มีซุป ซุป เดวิดกำลังมาจ้ะกำลังมา น้องจะขอกินข้าวก่อนนะ พรุ่งนี้น้องก็ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ไอศครีม pumpkin จ้ะ ซุป pumpkin ซุปฟักทองจ้ะ ง่ายๆ เขาก็จะมีเกลือกับน้ำตาลให้เรา แต่ว่าไม่กินจ้ะ นี่ละ ขอกินข้าวก่อนนะคะ
No,
ไหนขอดูหน่อย มันมีอะไรข้างในไหม
no, it's just
ขอบคุณแม่ย่าจ้ะ สวยมากๆเลย แม่ย่าส่งดอกไม้มาให้จากสิงคโปร์
Well, จากที่นี่แต่เขาสั่งจาก
จากที่นี่แต่ว่าสั่งจากสิงคโปร์แม่ย่าไปเที่ยวสิงคโปร์ Thank you, Nan, for flower reading.
It just says, "Dear Nong, wishing you very good recovery. Lots of love from Nan, Sally, Mike, Lucy, and Keating in Singapore."
Yeah, thank you. Very nice. สวยมากค่ะ อันนั้นจะเป็นกระดูก เอากระดูกมาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยกระดูก
Oh.
Hi. อันนี้จะเป็นกระดูก Yeah, I'm finished. Yeah. อันนี้จะเป็นกระดูกจ้ะ กระดูกที่เขาเอาออก มันน่ากลัวมาก มันเหมือนเนื้อเนาะ มันเหมือนเนื้อสำหรับที่ butcher น้องจะออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ ตอนนี้น้องกำลังกินอาหารเช้า เอ๊ะทำไมเขาไม่เอานี่ออก น้องกำลังกินอาหารเช้าอ๋ออะไรไม่รู้จะเต็มตัวน้องเลย เต็มเต็มจริงๆ น้องจะไปเอ็กซเรย์ประมาณ3 โมงเช้า บอกเขาเร็วๆหน่อยอยากกลับบ้านจ้ะ เพราะว่าช่างเขาจะมาทาสีให้ ทีนี้น้องก็ต้องไปดูกับสามีด้วยว่าอ้อจะให้เขาทำตรงไหนเพิ่มเติมประมาณนี้แหละ น้องก็เลยแบบว่าอยากออกจากโรงพยาบาลเร็วจ้ะ น้องก็เดินได้ปกติแล้ว หมอเก่งๆจ้ะ ยอมรับ แป๊บเดียวน้องก็เดินได้แล้ว ไม่เจ็บ แผลไม่เจ็บ ไม่มีอะไรทั้งสิ้น แต่เพียงแต่ว่าอยู่ ICU 2 วัน เพราะว่าความดันเลือดน้องมันต่ำ เขาก็เลยกลัวว่า เออ ตับไตเราโอเคไหม ถ้าเลือดต่ำทีนี้เขาก็เช็คแล้วว่าเออมันไม่มีปัญหาจ้ะเดี๋ยวน้องจะไปเอ็กซเรย์ให้ เอ็กซเรย์หลังจากนั้นกลับบ้าน เจอกันที่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ ขับรถ
ไปไหนแล้ว ไปเรียนขับรถกับพ่อแต่ว่าน้องไปไม่ได้จ้ะ น้องปวดขามากครั้งนี้ผ่าตัดครั้งที่ไปแล้วมันไม่ยากแต่ว่าครั้งนี้ มัน ไม่รู้มันเป็นยังไงตัวมันปรับตัวยังไม่ได้จ้ะ เล่าให้ฟังหน่อยไปทำงานเป็นยังไง
น่าเบื่อ
<laughs> หันหน้ามาด้วย น่าเบื่อยังไง
อืม
ทำงานยากหรือเปล่า
น่าไม่อยาก
แต่
แต่ ทำงานนาน
ทำงานนานใช่ไหม
อือฮึ
จูเลียชอบทำงานหรือเปล่าลูก
It's okay.
โอเค
อือฮึ
ได้เงินดี
ยังไม่รู้
วันนี้ใช่ไหม
คิดว่า
<laughs> เล่าให้พี่ๆป้าๆฟังหน่อยว่าจูเลียทำอะไรบ้าง
อืม50คน กินข้าว กับจูเลียต้องเอาข้าว อาหารให้เขา
<laughs> เสิร์ฟ
อือฮึ
เสิร์ฟใช่ไหม
อือฮึ
คนเยอะไหม
50คน
เยอะอยู่นะ
อืม
ต้องทำงานเร็วใช่ไหมลูก
อือฮึ
ทำงานเร็ว
อืม no.
ไม่เร็วใช่ไหม
No.
โอเค
เพราะต้องรออาหารเสร็จ
อ๋อ really
Yeah.
โอเค หลังจากนั้นทำอะไรอีก
แค่นั้น
ล้างจานหรือเปล่า
No.
ไม่ได้ล้างใช่ไหม
No.
เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อย
เหนื่อยมาก
ขาเจ็บ
ขาเจ็บ
อือฮึ เดินเยอะ
เดินเยอะ
อือฮึ
หลังจากนั้น แต่ จูเลีย
แต่ได้งั้น
<laughs> แอนดี้แต่ได้เงินต้องรู้จักใช้ด้วยนะลูกนะ
อือฮึ
ต้องรู้จักเก็บด้วยต้องรู้จักใช้เงินด้วย
อือฮึ
ตอนนี้จูเลียจะไป ดูกล้อง จูเลียจะไปไหน
ไปขับรถ
ไปขับรถกับพ่อใช่ไหมแต่น้องไม่ได้ไปจ้ะให้เขาไปกับพ่อของเขา
อือฮึ
มามีไม่ได้ทำวิดีโอน้องก็เลยแบบว่า เอาจูเลียมาให้ดูจูเลียยุ่งใช่ไหมลูก
อือฮึ
ยุ่งมากทำงานไปโรงเรียน
อือฮึ
เรียนขับรถทำอะไรจูเลียอยากทำอะไรอีกลูก
Nothing.
พอแล้วใช่ไหมเหนื่อยแล้วใช่ไหม
Yeah.
ไม่เลย
อือฮึ
พ่อเขาแต่งตัวแล้ว
Okie dokie.
โอเค
Yep.
Okay.
อย่ามามี่ไม่ได้ไปด้วยนะลูกนะไปกับ daddy
อือฮึ
เนี่ยโอเคขอบคุณนะคะยิ้มสวยๆหน่อย
ขอบคุณค่ะ เออ Okay.
Bye
Bye.
Bye darling bye.
Bye.